เลยก็คือว่าอันแบบว่าอยากยืมเงินส่วนอยากยืมเงินไปอันนี้ก่อนนะจ๊ะเพราะว่าเพิ่นทวงหนูแล้วทวงหนูอีกนะจ๊ะหนูก็บ่รู้สิเฮ็ดจั่งใดแล้วสุดๆแล้วหนูก็เลยจั่งมา
เออ แล้วผู้ใดผู้ใดแนะนำที่ให้มานี่ครับ
อันลูกสาว ลูกสาวเพิ่นเบิ่งเอาเอานมลูกสาวเพิ่นเบิ่งในโทรศัพท์
สุสุสุวรรณคูหานี่คืออยู่หนองบัวลำภู
บ่ได้อยู่หนองบัวจ้ะอยู่เขตสุวรรณจ้ะ
อ้าวสุวรรณคูหาก็ขึ้นจังหวัดหนองบัวลำภูบ่แม่นบ่ครับ
จ้ะแต่ว่าอยู่คนละฝั่งกันจ้ะ
อ้าวก็ขึ้นจังหวัดหนองบัวลำภูบ่แม่นบ่
จ้ะ
แล้วมาจั่งใดมากันจั่งใดครับ
ขี่มอไซค์มากันสี่คนนั่นจ้ะ
เอาสี่คนรถไสรถอยู่ไส
รถมอไซค์นี่น่ะ
อันนั้นเป็นไผเป็นไผบ่ฮะนี่เฮ็ดจั่งใด
นั่นเป็นลูกคือกันจ้ะ
ไอ้ผู้ใหญ่ก็เป็นลูกบ่ผู้ใหญ่ก็เป็นลูกบ่ครับนั่นผู้ใหญ่แล้วผู้น้อยน่ะนะผู้น้อยเนี่ยคือคือกันบ่ฮะนี่
อันนี้แฝดจ้ะ
โอ้แฝดเออ
หนูมาตั้งแต่เช้าแล้ว
อ่ะแล้วพูดจั่งใดจั่งไดมาหม้องนี้ครับ
ลูกสาวเพิ่นเบิ่งโทรศัพท์จ้ะ
ลูกสาว ลูกสาวแม่นมาผู้ใหญ่เป็นลูกสาวบ่ลูก
จ้ะ
เออ
เพื่อนผู้นั่งอยู่แล้วมา
บ่บ่เดี๋ยวขอถาม ขอถามมึงซะก่อนเนาะผมก็ อืมแล้วพ่อไปไสฮะเนี่ย
พ่อเพิ่นกรีดยางจ้ะ
พ่อเพิ่นกรีดยางกรีดยางอยู่บ้านเฮาพุ่น
จ้ะ
แล้วเป็นจั่งใดชีวิตลำบาก
รับจ้าง
เออก็รับจ้าง
นมลูกหนูก็ยังไม่มีจะซื้อให้กิน
เออ
ที่ไร่ที่นาหนูก็บ่มีหนูก็เลยกู้อิหยังกับเขาบ่ได้
เออ
หนูก็เลยมาตั้งแต่เช้าถามกับเช้ามาตลอดทาง
มาเออแล้วมาโดนปานใดเดินทางมานี่จั่งฮอดพี่
หนูมาตั้งแต่เช้า
มามาแต่เช้าแต่น้ำมันรถหลายปานใดล่ะ
สามร้อย สามร้อยหนูเติมมาสามร้อย เติมมาทีละร้อยละร้อย
อืม เดี๋ยวเด้อขอขอสัมภาษณ์ไอ้น้องสาวน้องเสื้อแดงบ่ฮะนี่ครับ เสื้อแดงนั่นแม่บ่
จ้ะ
เป็นแม่แม่นบ่
จ้ะ
ลูกมีลูกจักคนแล้วครับ
สี่จ้ะ
สี่นี่คือคนโตบ่ลูก
มีผู้ชายคนโตคนนึงจ้ะ
อันนี้แฝดบ่อ๋ออย่าบอกเด้อว่าขี่รถอืมอืมอืมเออลำบากบ่หนูอยู่บ้านเฮ็ดจั่งใดคือประมาณ แม่เฮ็ดอาชีพหยัง
กรีดยางจ้ะ
กรีดยางอยู่อำสุวรรณคูหาบ่อืมอืมอืม แล้วหนูได้เรียนอยู่บ่ผู้ผู้เอื้อยนี่ได้เรียนหนังสือบ่
เรียนจ้ะ
อยู่ป.ใดล่ะลูก
อยู่ ม. หนึ่งจ้ะ
ม.หนึ่งเอาโรงเรียนหยัง
ภูซางจ้ะ
โรงเรียน
ภูซางจ้ะ
ภูซ่านอำเภอ
สุวรรณจ้ะ
อำเภอสุวรรณคูหานี่อีผู้ชายหรือมีหญิงน้องเนี่ย
ผู้หญิงจ้ะ
แล้วคนนั้นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิงจ้ะ
โอ้ผู้หญิงคือกันจักเดือนล่ะลูก
หกจ้ะ
โอ้หกเดือนอืมเออนั่งกันได้ละกินข้าวกินน้ำมาละบ่นั่งซะก่อนครับนั่งก่อนเจ้ามีบัตรประชาชนบ่
มีอยู่จ้ะ
ขอผมขอเบิ่งแหน่
ป้าก็เลยว่า
แว่นตามาดูขอเบิ่งบัตรประชาชนแหน่
อิหยังเลยนี่เจ้า
เอาแว่นตามาแหน่
พ่อใหญ่เนาะเจ้าก็ดีเนาะเจ้าไปใส่
แว่นตาเฮาเบิ่งซื่อ
พากันกินข้าวกินน้ำแล้วบ่
มีข้าวกินน้ำล่ะบ่
ยังบ่ได้กินแต่มีเงินมาอยู่
กินข้าวก่อนก็ได้มา
มีเงินมาสี่
จังคุยกัน
กินข้าวก่อนก็ได้
ร้อย
เออความหมายสิพากันไปจังใดมาจังใด
น้องมานั่งพี่มาลูกมา มานั่งพี่
อืม
นั่งพี่ก็ได้ลูกเน่าได้กินนมส่งนมหยังล่ะบ่มันเป็นจังไดชีวิตอัตคัดมากขนาดใดเออ
บ่แม่นสิบแปดสิบเก้ามงกุฎตัว
บ่ไอ้เดี๋ยวผมก็จะฟังอยู่หั่นนะผมจะตรวจสอบอยู่ไม่
บ่จ้ะ
ที่ทาง
ตายนะ
หนูก็บ่มีเงินจ่ายหนูก็เลยกู้ ธ.ก.ส. บ่ได้
อื
เฮ็ดหยังก็บ่ได้
ม ออกบ้านมาจากโมงนี่ล่ะลูกลูกเสื้อแดงเนี่ย
มันก็ต้องให้ผู้นำมาเบิ่งนำพุ่นล่ะ
สองสองโมง
มาถามมาสอบถามกันเบิ่งพุ่นล่ะ
ฮะ ตาคือแดงข้างข้างข้างขวาข้างซ้าย
ขี่รถมามันก็เลยถอด
มีหมวกกันน็อกอยู่บ่
บ่
แล้วผู้เอื้อยนี่
เบิ่งให้มาสอบถามเบิ่งตัว
เออบ่เป็นหยังเดี๋ยวสิถามเบิ่งเดี๋ยวสิเอิ้นผู้นำมาถามเบิ่งบ่เป็นหยังดอก
บ่รู้ว่ามา
แล้วน้องคนนี้หลับบ่ฮะนี่
รับจ้ะ
ฮู้จังไดว่าคือมาถึงบ้านถามผู้ใดอยู่นี่
หนูถามมาตลอดทางเลย
จะมาทางใดมาจากอุดรน่ะ
ตำรวจเพิ่นก็เขียน อั่น บ้านอันนี้ให้หนู
มาเดี๋ยวผมจะถาม
หนูก็วกไปวนมาตั้งหลายรอบ มันก็เลย
ออกบ้านมาจากโมง
ออกมาประมาณสองโมงจ้ะ
ภูเงินโนนสว่างหนองกรุงทับม้าดงกลาง
อันนี้ตำรวจเพิ่นเขียนให้
เขียนอ่าตำรวจสภ.อหย่างเขียนให้
อยู่ อั่น
เบิดก่อน
ยังบ่ได้ไปเดียน
อั่น อิหยัง
นัวมันแซ่บเยอะคนคนเผ็ดมัน
บ้านบ้านตรงกลางเลยอะนั่นนะ
บ่เผ็ด
บ้านตรงกลางบ่มีตำรวจครับ
อันเขาเอิ้นอิหยังกันน้องบ่รู้ อันนี้เข้ามา
ตอนนี้อาบน้ำเด้อ
ลูกแฝดนี่เป็นลูกของเจ้าบ่
จ้ะ
เป็นน้องของหนูบ่แม่นบ่ พ่อคือบ่มานำพ่อคือบ่พามาให้นี่
นั่นเป็นอยากอาย
เออ แล้วน้องคนนี้หลับบ่ฮะนี่มันคือการ์ตูนแท้มานี่
รับ
อุ้ยตายแล้วผู้นี้ดีดองๆอยู่บ่ฮะนี่ อืม แต่แม่ฟิล์มอ่านเบิ่งดูเพิ่นเอ้ยแม่เดือนเจ้ามีแว่นตาแว่นตาค่อยเสียเพิ่นชื่อว่าจั่งใด
ซอยหามาแล้วเนาะ เอามาพี่สิอ่าน
แว่นตา
นอสอ พิม
ลาสำราญ
พิดาบ่พิมพิลา สำราญ ขนาดแว่นตานั่น
แว่นตาข้อยบ่มีเอาไว้แว่นตาให้ข้อยแหน่แว่นตาข้อยอยู่ในรถบ่ฮึ รถข้อยจอดอยู่ไสวะฮะเนี่ย อ่านให้ฟังได้ไหม
ตำบลบุญอัน นางสาวพิมพิลาสำราญ อยู่ที่บ้านเลขที่สองสี่ห้าหมู่ที่ห้าตำบลบุญทันอำเภอสุวรรณคูหาหนองบัวลำภู
จดไว้จดไว้ให้ข้อยได้ไหมเอาปากกาจดไว้เนี่ย
โอ้ยถ่ายรูปไว้แล้วก็แล้ว
ถ่ายเอาเอาเอาโทรศัพท์จะถ่ายรูปไว้เพราะโทรศัพท์ข้อยเป็น วิดีโออยู่ กินข้าวกินน้ำนะบ่ลูก
กินแล้ว
ผู้ลูกแสดงอ่ะเอ้า
กินมาตั้งแต่เที่ยง
กินอยู่ไส
อันกูไป กิน ทางอุ้มจอดกินที่ใส่บุ
อยู่ไสลูกผู้ใดเป็นคนขับรถนี่
เม
แม่เป็นคนขับ
ถ้าเป็นแบบ
บะอันไป
เป็นจั่งใดไอ้ชีวิตการเป็นอยู่ลำบากบ่หรือจั่งใดครับ
แต่ก่อนหนูขายแต่ก่อนหนูอัน เฮ็ดกันสองคนผัวเมีย
เออ
วันนี้หันมันมีสองคนนี้หนูเฮ็ดหยังบ่ได้
แม่นบ่ไม่เรียนว่าบ่
แกเฮ็ดคนเดียว
เออ หนูลำบากอยู่บ่หนูแสดงลำบากบ่แม่ลำบากอยู่บ่ ลำบากจั่งใด
พูดไหมมันสิเป็น
ฮะ คำว่าลำบากนี่ลำบากจั่งใดไปโรงเรียนซุมื้อบ่หรือจั่งใดมื้อนี้บ่ได้อ๋อมื้อนี้วันเสาร์ อืม
มันก็เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เล็กเลยนะตั้งแต่ออก
ไสลูกคนโต
คนโตอยู่บ้าน เป็นผู้ชาย
อ๋อนี่คนรองบ่คนแสดงเนี่ย
จ้ะ
อืม ก็จั่งซี้ล่ะครับว่าคันเป็นจอห์นนี่ก็ว่ามาแต่ไสอีกประมาณนั้นเนาะ ผมก็เอ่อรับคุยซะก่อนเนาะขอจบไว้แค่เพียงนี้ซะก่อนครับผม